ผู้ขายอาหารทอดเสี่ยงมะเร็งจากไอระเหย
การบริโภคอาหารจากน้ำมันทอดซ้ำไม่เพียงแต่จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง ความดันโลหิต หลอดเลือดหัวใจเฉพาะผู้รับประทานเท่านั้น ผู้ขายที่ต้องสูดดมไอน้ำมันทอดซ้ำก็มีอันตรายด้วยเช่นกัน
การใช้น้ำมันในการปรุงอาหารเนี่ยนะครับถ้าเป็นน้ำมันใหม่ๆจะมีลักษณะใสมีความหนืดเล็กน้อยแต่น้ำมันเนี่ยครับ เมื่อเรานำมาใช้ถูกกับความร้อนสัมผัสกับอาหารจากการทอดการผัดซ้ำๆนานๆเนี่ยนะครับคุณภาพของน้ำมันก็เปลี่ยนครับเราจะสังเกตเห็นได้คือน้ำมันเนี่ยจะมีสีเข้มมีความหนืดมีตะกอนลักษณะน้ำมันอย่างเงี้ยครับเป็นน้ำมันที่เสื่อมคุณภาพ สารเคมีต่างๆที่ตกค้างที่ปนอยู่ในน้ำมันเนี่ยนะครับ หลายตัวเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งถ้าเราไม่มั่นใจว่าน้ำมันเนี่ยเสื่อมสภาพหรือยังเนี่ยนะครับไม่ควรเสียดายครับควรจะเปลี่ยนและใช้น้ำมันใหม่ดีกว่าครับ
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข